สวัสดีพี่น้องจ๋า บัดนี้มาดูกับข้าวพ่อสุกแม่ตุ่นมีหยัง หนึ่งอันนั้นหนึ่งหมักน้ำเต้า หมักแฟง ป่น ปลา ทู โตหนึ่ง ใส่น้ำเป็น กระบวย <laughs> แล้วก็หน้าอันนั้นแจ่ว คือเก่าฮะแจ่วปลาร้ามื้อนี้กินกับข้าวเจ้าพี่น้องจ๋า เพราะว่าแม่ตุ่นเจ็บแข้วก็เลยกินข้าวเจ้า หันมานี่ก็ผักต้มเฮา โหระพากับมะเขืออยู่ในถุงแช่ตู้เย็นไว้ ไปกินข้าววันนี้จ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามากินข้าวแล้วแม่ตุ่น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้แซ่บๆกันเลย
เอ้า ทอดแล้วจะบ่ได้มากินบ่อีพ่อ
โอ้ กินป่นปลาก็พอแล้ว อยากจะโดดนะ
<coughs> มาพี่น้องมา ปลาป่นป่นปลา แล้วก็หนึ่งผักกวางตุ้ง เขือ
ระวังก้างเด้อ
หนึ่งมันยังก็หมากน้ำเต้า วันนี้หมากน้ำเต้า กับอันนั้น หมากแฟง นี่เขือ เขือสุก เขือสด นี่พี่น้องจ้า นี่ หมากน้ำเต้าพี่น้อง สุกเรียบร้อย หวานหวาน อันนี้แฟง หมากแฟง ก็หวานคือกัน แกงจืดใส่กระดูกหมูเนาะ
แซ่บไหม
แจ่วน้องนี่ อันนั้น นิวตัน อร่อย ขายทุกวัน กินใส่กับพาข้าวทุกรอบเลยพี่น้องเอ้ย ขอให้ได้ขายได้ขายดีเด้อลูกเด้อ น้องนิวตัน
แจ่วพญาเขาพี่น้อง กินข้าวต้องมีแจ่ว เพราะว่ามีผัก
กินป่นปลาทูมื้อนี้ค่ะ สุดยอด
อาหารทะเลพี่น้อง ปลาทูน้ำลึก
ทูน่าจ้ะ
ทูน่า แซ่บเด้อ กินน้ำเต้าพี่น้อง มาตุ้มมาลุมกันนะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องห้องอีกได้รอบสอง มากินข้าวกับป่นปลาแม่ตูนมันป่นปลาหนึ่งพักนะคะ สามอย่างหนึ่งมักแป้งกับพักอันแบบมันเต้าสองเถื่อบอกเลยพี่น้องค่ะ บอกเผื่อพี่น้องผู้มาหลัง
กินปลามันต้องสลัดด้วยพี่น้อง
มาเด้อมานาเอ้ยกินข้าวน้ำปลามานา บ่ได้ไปหาหมดมือมันม้วนแต่น้ำปลา เดี๋ยวที่แรกโตปลาอีกให้มันเช็ด เป็นอาทิตย์เพื่อจะเช็ดเนาะ เธอจะกินป่ะเนี่ย เขาไม่ได้กิน ข้าวมันแข็งข้าว มันข้าวไม่
กินได้อยู่
เออเขียวเอื้องกินก็กินได้นะพี่น้อง <laughs> ข้าวกาช่างมันจะแข็งข้าวเนี้ยข้าวเจ้ากะ อืม
น้ำตาลยังอ่อนเนาะ
อืม
พอดีกิน
อ๋อ
พอดี
นี่หนามาเลยอ่ะ
อืม
ไม่ยังกระยาพี่น้องเอ้ย จะเป็นผักจะเป็นหมักแตงจะเป็นหมักอื้อหมักบวบ ถ้าแล้วหนึ่งกินน่ะหนึ่งเอาอ่ะมันจะอร่อยกว่าพี่น้องจ๋า เพราะว่า มันไม่มีน้ำเขา ถ้าเราต้มมันน้ำมันเข้าแล้วมันจืดบ่แซ่บ
อืม
หมาจ้ะ แกง จืดแซ่บ เป็นไง ลืมเบิ่งพี่น้องได้จักนาทีนะ กินกับบะนิ่มเนาะ บ่คือข้าวมะลิ มันเป็นตากินแขกก็ได้อยู่ นะ สมราคาถืกนะ 26 กับ 45 เอาตัวใด อดทนกันละ แม่ตูนได้ยินเสียงวอนั่น ย้าน ย้านพี่น้องเอ้ย ย้านแท้ๆ ละ เขามาแถวโนนยาง
ไปประแสนะ
หัววอกเนาะ ไปแถวนั้น แถวนี้ย่านแถวใกล้ๆ หัวโค้งสะพาน มันใกล้ๆเลย บ่ได้ยาก ตรงไหนน้อย มันอยู่ในใกล้ๆ นี่บ่
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะแถวคลองปูนหรือเปล่า
บ่น่าเห็นเลี้ยวเข้ามาแถวบ้านเฮาเลย
มันขึ้นมาสายคลองปูนไง มันใกล้บ้านเราก็เลย
มัวแต่ฟังเสียงหวอพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เสียงหวอดังเข้าเครื่องก็ขอโทษหลายๆ มันใช้รถเจือกบ่รถความไปไงนะ เฮิ่นกันบ่ เสียงหวอวักๆ มันมาปิดแจ็คอยู่ข้างนะ แถวนั้นยางนี่ฟังเสียง มันเลี้ยวเข้ามานี่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาบ่อีกกับกินหลังไมค์นะพี่น้องเนาะ ขอขอบพระคุณมากๆ เลยจ้า พี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ลาก่อน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม